โอเคค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ คืออย่างที่พี่นิกกี้บอกไปว่า เนี่ยค่ะ คือเราเอามาตัดใช่ไหมคะ สำหรับตัวคอชชูไฮบริดเนาะ พอเราเอามาตัดรากเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ ทีนี้เราจะบำรุงให้มันดีละ ทีนี้ ก็กลัวว่าทุกคนอาจจะเห็นแต่แบบอุ้ยน้องผอมๆแบบนี้ เออ มันดูแบบไม่สวยเลย แล้วหน้าตาที่ ที่แบบว่าเขาตัดรากเสร็จแล้ว แล้วก็เราไม่ได้อดน้ำเขามากมาย เพื่อให้เขาอึด <laughs> เหมือนตอนเด็กแล้วเนี่ย หน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ ก็ พี่นิกกี้มีให้ดูวันนี้กี่ต้นคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้นนะคะ ที่เป็นคอชชูไฮบริดนะคะ นี่ค่ะ ให้ดู นี่ค่ะ นี่คือต้นแรก คือตรงนี้มันไม่มี มันไม่มีไอ้ตัววัดเนาะ จะได้วัดให้ดู แต่ไม่เป็นไรเนาะ ทุกคนก็ดูแล้วกันค่ะเนี่ย ดูจากนิ้ว นิ้วพี่นิกกี้ก็ได้เนี่ย นิ้วผู้หญิง ผู้หญิง นิ้วก้อย เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือ ความใหญ่นะคะ แล้วก็ สำหรับ นิกกี้ก็จะถือว่าเป็นความใหญ่แล้วก็ความสวยงามของคอชชูอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นที่หนึ่งนะคะ อย่างที่บอกว่าความจริงก็คือน้องจะเล็กๆอย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเราบำรุงก็จะสวยขึ้นนะคะ นี่ต้นที่หนึ่งนะคะ อ่า มาดูต้นที่สองกันเลย นี่ค่ะ นี่คือความสวยงามนะคะ โอ้ยกล้องไม่โฟกัสให้ สี สีเขาอาจจะออกฟ้าๆเนาะ กล้องไม่ยอมโฟกัสให้เลย เดี๋ยวนะ ขอนิกกี้ปรับกล้องนิดนึง โอเค นี่ค่ะ สวยไหม สวยไหมคะทุกคน สวยไหม <laughs> ก็น่าจะมีคนชอบแนว แนวเดียวกันบ้างเนาะ นี่ค่ะ ตัวไฮบริด เขาก็จะมีเสน่ห์ของเขาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ก็เปลี่ยนดินไปสักพักหนึ่งแล้ว โอเค ต้นที่สอง เดี๋ยวเรามาดูต้นที่สามกัน ก็จะเป็นแบบ เป็นสีแบบ ซี วี ซี วี นะคะ วันนี้มี ซี วี ให้ดูสามต้น เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็จะออกแบบ ซี วี ซี วี เลย ยิ่งโตก็จะยิ่งแบบสวย ตอนเด็กก็ใบแทบไม่มีคลื่น พอโตขึ้นก็แบบเออเริ่มเป็นคลื่นสวยขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ อ่า อันนี้ต้นที่สี่ค่ะ ต้นที่สี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ปุยก็จะสวยๆ ต้นที่ห้าค่ะแทนแทน อันนี้ออกใบใหญ่ ใบกลมนะคะ ใบใหญ่กลมเลยนะคะ ก็รอโต รอโตแล้วก็ดูฟอร์มกันไปนะคะ สไตล์คอชชู คอชชูไฮบริดนะคะ ใครชอบสายคอชชูไฮบริดก็ มาดูคลิปนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่า เป็น guideline เนาะ นิกกี้จะไม่ฟันธงไม้นะว่าอะไรบวกอะไรคูณอะไร x อะไรเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นไม้คนอื่นเราไม่ได้เลี้ยงเองเราก็ไม่รู้ของเราถ้าเราไม่แน่ใจเราเพาะเมล็ดขึ้นมาเราก็จะบอกว่า เป็นไฮบริดนะคะ ตัวนี้ก็ เป็นแบบ ออกด่าง ซี วี ต่อไปจะ V หรือว่าจะมากกว่านี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็แล้วแต่เขาอยากจะเป็นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ให้ดูว่านี่คือคอชชูไฮบริดนะคะ เผื่อใครชอบแนวนี้สายนี้ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ตามท้องตลาดก็น่าจะพอมีอยู่นะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ